กรพันธ์มาซ้อมคักแน่แท้
โอ้เอาทุกบาทตัว
โอ้ยให้เกียรติศิลปินข่อยแน่
พุ่นพุ่นพระเอกน้อยข่อยกะมีพุ่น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 
ใส่พระเอกหน่อย
อันนี้ก็น้อยได้นี่
นี่นี่ อุ้ย
มาผีกันน่ะละมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้อยสตี้ซ้ำข้อพุทธนั่นน่ะ
ผีมาผี
มันบ่ทันลด
เออ
มันบ่ทันลด
โอ้ยน้อยยุติ
หน่อยว่าละ
บ่น้อยปานใดครับนั่น
โอ้ฟังแต่เสียงโหลดเห็นบ่
เออ
น้องปอนด์ปภังกร
โอ้
ครับมีอีกเนี่ยเสลาบักดอม
ครับ แน่ คือมาทอกันแท้
ฮะ
คือมาทอกัน
เอาอย่าได้ลืนเนาะ
โอ้ยผู้นึงคือน้องผู้นึงคือบัก
โอ้น้องดอม
โอ้ยโอ
สองมาตร้ฐาน
ยสองมาตรฐาน
ไปล่ะ
พี่แม็กคะ
ให้เนาะ ขา
นี่นางเอกข้างพี่แม็กนั่นเด้
ใส่
นี่ดิสองคนข้างพี่แม็กมัน
ไม่แย่เนี่ย
อุ้ยไม่ใหญ่จังเลยอุ้ยเบาบาปเนาะให้เนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยละสมไอ้ลืมแต่งตัวนั่นนี่กับโอ้ยงามอีกแบบหนึ่งเนาะเอองามบักคักเลยอุ้ยเนาะเออ
งาม
ขั้นว่าใดว่าเป็นแม่เป็นเอี้ยเนี่ยนะตบหน้าตามอายุ
ละไอ้จือคนผิด ไอเห็นที่แรกไอ้มันไม่ใช่เพชรชราเล่นบทนี้
ไม่
ไอ้มันสมแช่งอยู่พุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ นี่
หัวใจน้องมองหัวบ่ฮู้สึก
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่แล้วมาได้เด้อท่าน
หัน หันหัน
ต้นฉบับมาบริต้นฉบับ
โอ้
ก็ฉบับ
มา
ยเนาะ
ด้วยนะ
นี่อีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่ง
เออ ใส่ใส่
ใส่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 
ข้างพี่ส้มเช่งนั่น
น้องจอยจอย
ใส่
ข้างๆหนู
เชอรี่ขวัญใจแฟน
เออเอา
พี่บ่าวเองก็เป็นเนาะ
เอาก็สิคุบเอาไว้เท
เออ
ก็ถ้าได้ว่าอยู่
เอาว่าท่านมีสังกัดเนาะ
เออ
ให้น้องเขาเลือกเอา
น้องเชอรี่
มี หลายคณะอยู่เดี๋ยวนับก่อน
เอาขึ้น
เออเสียงแจ๋ว คณะเดียว
โอ้ยตานายเนาะ
ค่ะพี่แม็กนี่คือพระเอก
บอกกล้านับ
ที่เคยร่วมแสดงกับน้องแต้วนะคะนั่นก็มีพี่แมนพี่ฮอตดี้แล้วก็ไอ้เต้านารากร
ครับ โอ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยว
เสียงมาตรฐานสองมาตรฐาน
เออสองสามมาตรฐานเนาะปะนั้นว่าแต่ผู้อื่นเขา
ว่าไม่ติสัน
สู
เออ
ลาคำแพงทุกคน
ให้มันเกิงกัน
ละ
จ้า
ซ้อมมาจากทุ่มเลยนี่
ไปหยัง
เต้ย